อืม อืม ยันมุเจ้าบ่เข้าใจ มีหลายคนแล้วพี่น้องว่าเราบ่เข้าใจสาวแหล่เว้า <laughs> สาวแหล่เว้าไว้มันก็เป็นเอกลักษณ์ของสาวแหล่เนาะมื้อสู อะ เนาะ <laughs> เอกลักษณ์ของไผของมันมื้อเจ้าเอ๋ย มันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะ มันปรับเปลี่ยนกันไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สาวแหล่ก็เว้าภาษาเขมร เว้าภาษาเขมรตั้งแต่น้อย เวลาให้สาวแหล่เว้าให้มันชัดๆมันก็สิเจ็บกกลิ้นแหน่จักหน้อยอืมก็เรียนรู้กันไปพี่น้องอืม เข้าใจกันนำ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนนะจ๊ะพี่น้องคะจุงกะสวัสดีแม่เอาบองโปนกรุบกรุบคะแนนนะจ๊ะก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องจ๊ะกับสาวแรบานๆนาบานๆคือเก่ามื้อนี้สิจวดก่อนไปเฮ็ดงานมื้อเจ้าเอ๋ย เดี๋ยวนี้ได้มาสู่มื้อเจ้ากินเอ้ยเพีย สัวข้าวปุ้นมื้อเจ้าเอ๋ย แกงบักเลดิดกรอบๆบักเลดิดช่วงนี้แซ่บๆกรอบๆมื้อเจ้าเอ๋ยนี่ได้ปูอัดมานอนแช่น้ำ ตำพร้อมซั่วค่ะผู้เจ้าซั่วตำเบิ่ง เฮ็ดหลายโพดจักสิเฮ็ดหยังหลายเทบุกินผู้เดียวมื้อเจ้าเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ๊ย ดึงขึ้นมาก่อนจ้ะจวดโลดมื้อเจ้ามา จวดเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บ แล้วดิ อืม คนน่ะ อืม สาวแหล่ก็ขอขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้สาวแหล่นะจ๊ะ อืม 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 มีแห้งยาวแบบว่า <laughs> อืม อืม มีแห้งเถอะได้พี่น้องเอ้ย ธรรมดาสาวแหล่มักใช้มือในการหยุมเนาะจ้ะ สาวแหล่มักใส่มือในการหยุม มันได้อรรถรสแล้วมันก็แซ่บ แต่ต้องไปเฮ็ดงานต้องใส่มือ ก็เลยบ่ใส่มือหยุมหมู่เจ้าเอ้ย <laughs> อืม อืม โอ้ย ตายคาคิงอีกแล้ว อืมบักแรดิช สาวแหล่สิพยายามหาเวลา มาลงคลิปให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง บ่อยๆนะจ๊ะอืม อืม อืม อุ๊ย <laughs> ก็สิหือคักโพดเนาะหมู่เจ้า คลิปก่อนพุทธคลิปก่อนพุ่นสาวแหล่กินกับเพื่อนสาวนั่นก็แซ่บแซ่บ แซลมอนกุ้งสดพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายคาคิงอีหลี สาวแหล่มีพระอาจารย์ ที่นับถืออยู่บ้าน อยู่บ้านสาวแหล่นี่แหละจ้ะอยู่หมู่บ้านสาวแหล่ที่ สาวแหล่เกิดนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็เป็นพระอาจารย์เป็นหลวงนาเนาะเป็นนาสาวแหล่มีศักดิ์เป็นนาหน้ากันนี่แหละจ้ะ แล้วก็บวชเนาะบวชนานมากเลย ก็สาวแหล่ก็เชิญหลวงนา มีปัญหาปัญหาเกี่ยวกับอย่างจักอย่าง เดี๋ยวค่อยสิมาเล่าให้หมู่เจ้าฟังมื้อหลังจ้ะ เกี่ยวกับน้ำมันนี่แหละจ้ะน้ำมัน บ้านนี้บ่ฮู้เขาถือหยังก็บ่รู้ก็เลยโทรไปปรึกษาหลวงนา ก็บอกหลวงนาว่าสาวแหล่อ้วนอ้วนหลวงนาก็เลยบอกว่า ราศีอัน อย่าจ่อย จ่อยแล้วมันสิบ่ มี ต้องอวบอวบอ้วนอ้วนนี่ราศีต้องอ้วนแล้วรวยพะนะพะนะ ถึกใจคัก จวดต่อเลยบาดนี้ <laughs> อืม อืม เดี๋ยวคลิปดังคลิปหลังเนาะคลิปใดเดี๋ยวสแลสิมาเล่าให้ฟังว่าสแลเจอเหตุการณ์หยัง เจอเหตุการณ์อืม คล้ายๆกับเล่นของหรือเปล่าสแลก็บ่รู้เนาะ ของบ้านนี้แหละจ้ะ ของยุโรปไหม จักแม่นบ่แม่นสแลก็บ่ฮู้เพราะว่าสแลก็บ่ค่อยได้ อ่าใส่ใจกับเรื่องพวกนี้นะแต่ก็ไม่เคยได้ลบหลู่หรืออะไรนะอืม อืม อืมอืม ขออภัยเสียงดังมูเจ้า สแลไม่เคยได้ลบหลู่อะไรเลย กับเรื่องพวกนี้เราไม่เห็นก็ใช่ว่าจะไม่มี แต่ก็มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็บ่ได้เป็นหยังบ่มีไผเป็นหยังจ้ะ อืมแต่ว่าก็แปลกว่าเป็นหยังเขาเฮ็ดเพื่อหยังสินะอืมเขาทำเพื่ออะไรเนาะค่ะ เป็นของอะไรเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอืมมันเป็นของจากของแนวใดมันใส่น้ำมัน ถามมูมูบอกว่าเป็นน้ำมันที่ใช้กับคนตายน้ำมันเวลาที่จะเข้าโลงมันจะมีน้ำมันที่พระบ้านนี้เขาทำเป็นน้ำมัน เขาใส่น้ำมันเพื่อที่จะเฮ็ดของเขาคนเขาคนหยังสิแหละ ซอเลยบ่รู้เลย ทำของใส่ได้ไหมมีน้ำมันแล้วก็ทำของใส่ คลิปหน้าต่อไปสาวแหล่สิมาเล่าให้ฟังอืม อืม คลิปนี้แว่หน่อย <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิเว้าให้ฟังคลิปใดหมู่เจ้าเพราะว่า ถ้าเบิ่งว่าสาวแหล่สิว่างบ่นำพอดีวันนี้ ลูกค้า ยกเลิกมาช่วงเช้า สาวแหล่ก็ เปลี่ยนใจ มีหยังเฮ็ดสู่หมู่เจ้ากินเนาะ มีเส้นนี่ล่ะบักแรดิชซื้อไว้อยู่แล้วบ่ให้ขาด มีบางเทื่อก็ขาด พอขาดเฮ็ดคลิปมันก็เหมือนขาดอะไร สาวแหล่มันต้องคูและดี ก็ยังคิดอยู่ว่ากลับไปบ้านอืมพาพาฟัน สาวแหล่สิ มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าได้เบิ่งบ่เนาะ สาวแหล่จะผ่าฟันคุดนะจ๊ะ มันก็สิกินแบบนี้บ่ได้เป็นสองอาทิตย์แหม อืม ก็เบิ่งอย่างอื่นเอานะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นั่นเวลา กินไปด้วยมองเวลาไปด้วย อืม นั่นเอง เวลาที่สาวแหล่ตัดต่อคลิปก็จะเป็นเวลาที่รอลูกค้า อืม ก็นั่งตัดต่อ ก่อนนอนก็ลงคลิป อืม เวลาที่รอสักลูกค้าสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีสาวแหล่ก็ตัดต่อคลิป อืม คันมือใดมีเอื่อยก็น้องมาซอยกับ จะจัดการตัดต่อคลิปได้ไว <laughs> คันมือใดเอื่อยก็น้องมาซอย อืม ยันมุเจ้าบ่เข้าใจ มีหลายคนแล้วพี่น้องว่าแล้วบ่เข้าใจสาวแหล่เว้า <laughs> สาวแหล่เว้าไว้มันก็เป็นเอกลักษณ์ของสาวแหล่นะมุสู อ่ะ เนาะ <laughs> เอกลักษณ์ของไผของมันมุเจ้าเอ๋ย มันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะ มันปรับเปลี่ยนกันไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สาวแหล่ก็เว้าภาษาเขมร เว้าภาษาเขมรตั้งแต่น้อย เวลาให้สาวแหล่เว้าให้มันชัดๆมันก็สิเจ็บกกลิ้นแน่จักน้อยอืมก็เรียนรู้กันไปพี่น้องอืม เข้าใจกันนำอืม เข้าใจสาวแหล่นำเด้อ <laughs> อืมมาเด็ด ของยุโรปพ่อพ่อของเขมรบานบ้าจังเบอร์ <laughs> มันสิก็มีเนื้อสูง หาเห็ดใส่กันเนาะ อืม อืม อืมลืมที่สุด อืม อิ่มแล้วพี่น้อง สิเล็มๆดอก มันสิดน ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง Subscribe กดหัวใจหรือว่า กดถึกใจให้สาวแหล่นำแน่จ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้องจ้าเพราะว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะจ๊ะที่จะเฮ็ดให้เฮามีพลังในการ เมื่อยก็ซ้ำก็สิลุกขึ้นมา เฮ็ด เพื่อว่า ให้หมู่เจ้าได้มีความบันเทิงให้หมู่เจ้าได้มีความ แบบเครียดๆจากงานก็มาเบิ่งกินบัดหามันมีความสุขคือสาวแหล่นี่ เวลาเครียดๆจากงานหรือว่าเมื่อยงานมาเบิ่งเขากินให้เบิ่งดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บสำนิก็มีแฮงหูแล้วก็นอนหลับแล้วหมู่เจ้าจ้าบ๊ายบาย